สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่ตามใจแม่ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดีเอสไอ พูดถึงนางภนิดาแม่ของแตงโม หลังแม่ไม่ต้องการให้ ดีเอสไอ รับคดี เมื่อวันที่ 25 มีนาคม นายไตรฤทธิ์ เตมหิวงศ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดีเอสไอ กล่าวถึงกรณีที่นางภนิดา คุณแม่ของแตงโมนิดาให้สัมภาษณ์ไม่ต้องการให้ ดีเอสไอ รับคดี ไปทำเป็นคดีพิเศษ ว่าคดีนี้มีผู้ร้องเรียนเข้ามาที่ ดีเอสไอ ให้ทำการสอบสวน ซึ่งคนทั่วไปสามารถร้องเรียนได้ และตามกฎหมายกำหนดให้ ดีเอสไอ จะต้องนำเรื่องที่มีผู้ร้องเรียนมาตรวจสอบ หาก ดีเอสไอ ไม่ยอมดำเนินการจะเข้าข่ายความผิดมาตรา 157 ซึ่งเบื้องต้นทาง ดีเอสไอ ยังไม่ได้รับคดีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษ แต่ได้มีคำสั่งให้ตั้งเป็นเลขสอบสวน เพื่อรวบรวมหลักฐานและเสนอเข้าอนุกรรมการกลั่นกรองเพื่อพิจารณา เนื่องจากพฤติกรรมของคดีนี้อยู่ในบัญชีแนบใช้ของพรบสืบสวนคดีพิเศษที่ ดีเอสไอ สามารถดำเนินการรับคดีเป็นพิเศษได้เลย หากอนุกรรมการกลั่นกรองพิจารณาแล้วรับเป็นคดีพิเศษก็ต้องนำเรื่องเสนอเข้าคณะกรรมการคดีพิเศษพิจารณาอีกครั้ง ในวันที่ 28 มีนาคมนี้ตนได้นัดคณะแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาและคณะแพทย์จากสถาบันนิติเวชศาสตร์กระทรวงยุติธรรมมาประชุมดูข้อมูลทางคดีและวางแผนสืบสวนสอบสวนและจะแถลงข่าวให้สื่อมวลชนทราบต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ